สวัสดีครับ GM Artto มาอีกแล้วนะครับ หลังจากที่บอกไปในรอบที่แล้วว่าวันนี้เราจะมีมาสอนรับของฟรีจากกิจกรรม Operation Chrono นะ ก็วันนี้มีของฟรีกี่อย่างนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าอย่างก่อนนะ แล้วก็เดี๋ยวที่เหลือจะมีคลิปหนึ่งสอนเนื่องจากว่ากิจกรรมมันมีสองช่วงนะครับ ก็คือช่วงวันที่ประมาณ สิบสาม กับอีกช่วงหนึ่งคือวันที่ สิบเก้า วันนี้เรามาดูกิจกรรมที่จะขึ้นวันที่ สิบสาม ก่อน ซึ่งเวลาที่น้องๆจะเข้ามาดูกิจกรรมเนี่ย เวลาที่มีอีเวนต์ใหญ่ๆน้องกดฝั่งขวาเห็นไหมเนี่ยมันจะมีไอคอนอยู่ กดอันนี้นะครับ เพื่อเข้าไปสู่กิจกรรม และอีกส่วนหนึ่งก็คือมันจะอยู่แถวๆนี้นะเนี่ยความจริงก็มีของบางอย่างที่เราเริ่มแจกไปบ้างแล้ว นี่เช่นพวกนี้ ไม่ใช่สิสองอันนี้นี่ที่เริ่มแจกไปแล้วนะครับ แล้วก็จะมีของอื่นๆที่กำลังจะแจกอีกนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับแหมรอรับ รอรับเลย มาเริ่มที่อย่างแรกก่อนดีกว่านะ อย่างแรกเนี่ยคือพื้นหลังกับรูปโปรไฟล์ พื้นหลัง Operation Chrono นักล่าค่าหัวแห่งจักรวาล ส่วนรูปโปรไฟล์ก็เป็นรูปพี่คริสเตียโนโรนัลโดของเรา ซึ่งเข้ามาอยู่ในเกมเขาไม่ได้ใช้ชื่อนั้นนะ เขาเปลี่ยนชื่อเป็นโครโน อ่าอยู่ไหนนะโครโน นี่นี่นี่นะครับ สองอันนี้และของอีกอย่างหนึ่งก็คือตัว skin กระทะแบบถือไม่ได้นะ กระทะอันนี้จะถือไม่ได้ หมุนให้ดูก่อน กระทะโครโน ตัวนี้จะได้จากการที่เราเอาโทเค็นไปสุ่มกาชาฟรีๆนะ โทเค็นฟรี ซึ่งโทเค็นเนี่ยจะรับได้หลังจากจบเกม จบเกมเนี่ยเราจะได้สองโทเค็น แล้วเราก็จะมีภารกิจให้เข้าไปทำว่าแบบ เอ้ย ฆ่าคนเท่าไหร่ ชนะ Booyah หรือนู่นหรือนี่ ที่จะได้โทเค็นนี้มาเพิ่มด้วย และโทเค็นนี้ก็ยังอยู่ในกล่องที่เราชวนเพื่อนกลับมา หาได้สามวิธี อันแรกคือหลังจบเกมได้สองโทเค็น อันที่สองคือชวนเพื่อนกลับมาเล่นจะได้กล่อง ซึ่งมีโอกาสลุ้นเพชรกับโทเค็น และอันที่สามคือการที่ทำภารกิจพิเศษนะ แล้วก็สามอันเนี้ยมันจะไปใช้หมุนตู้กาชาทั้งหมดสองตู้ ตู้แรกจะมีอันนี้ ส่วนอีกตู้หนึ่งจะมีอะไรนั้นก็เดี๋ยวรอดูในคลิปหน้านะครับ ตู้กาชามันจะปลดล็อกมันจะมีสองเลเวล ที่เลเวลสองจะปลดตู้กาชาอันที่หนึ่งและเลเวลสามจะปลดตู้กาชาอันที่สอง ซึ่งวิธีการปลดล็อกตู้กาชาก็คือการที่เราทำ mission ไปเรื่อยๆ ยิงไอ้อะไรนั่นน่ะ ไอ้เสาที่อยู่ในเกาะรอหรือไอ้พวกนั้นนะครับ พอมันปลดตู้แรกหรือว่าตู้ที่สองเนี่ยก็จะได้ตัวนี้นะครับ ที่เป็นของข้างใน ต่อมาอีกอันนึงจะอยู่ในคอลเลกชันอันนี้เป็นร่มชูชีพโครโนนะครับอันนี้สีสวยมากๆเลย ตัวนี้มันจะเป็นระบบใหม่พิเศษเข้าไปในเกมเราคือเดี๋ยวในเกมเราจะมีแบบเหมือนตู้ซื้อของอัตโนมัติน้องสามารถเก็บโทเค็นที่ drop อยู่ในเกมเนี้ย ไปแลกแบบอาวุธแลกกระสุนแลกนู่นแลกนี่ได้ที่อยู่ในตู้นะแต่ว่าไม่ใช้ได้แค่ในเกมนั้นๆนะ ส่วน ถ้าเราใช้ห้าโทเค็นแรกเนี่ยมันจะมี ตัวนี้ให้แลก ก็คือร่มถาวร ร่มถาวรแลกแลกทีเดียวแล้วก็ออกมาใช้ได้ทุกตาแต่ว่าของอื่นๆเช่นแบบกระสุน ice wall อะไรเงี้ยมันก็จะมีให้แลก แล้วก็ใช้หมดไปในตานั้นๆอันนี้ก็เริ่มตั้งแต่วันที่สิบสามไปเรื่อยๆนะครับอ๋อไอ้ที่เก็บโทเค็นเมื่อกี้ที่บอกเก็บโทเค็นไปหมุนตู้กาชาเนี่ยก็เริ่มตั้งแต่วันที่สิบสามเหมือนกันนะครับ เริ่มพร้อมกันสิบสาม สิบสามโอเคนะ อันต่อมาวันที่สิบห้าถึงยี่สิบ สิบห้าถึงยี่สิบจะมีชวนเพื่อนกลับมาเล่นก็คือจะได้ ชวนเพื่อนหนึ่งคนสามคนห้าคนเจ็ดคนเราก็จะได้กล่องนี้สูงสุดถ้าเราชวนเจ็ดคนคือได้ยี่สิบเอ็ดกล่องนะเราก็ได้ตั๋วกาชาอีกเยอะมากๆพี่ขอดูก่อนว่าได้ตั๋วกาชากี่อันนะ ได้ตั๋วกาชาทั้งหมด สาม เจ็ด สิบสองสิบห้าสิบแปดตั๋วกาชาสิบแปดใบนะตั๋วกาชาสิบแปดใบและกล่องนี้ยี่สิบเอ็ดกล่องซึ่งในกล่องก็มีโอกาสสุ่มได้โทเค็นที่เอาไปหมุนตู้กาชาเมื่อกี้ที่บอกและ สามหมื่น เพชรปาร์ตี้แจก หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ใช่ไหมรอบนี้แจก สามหมื่น เพชรเอาไปลุ้นกันไม่ว่าจะเป็นสายฟรีสายเติมถ้าอยากได้เพชรฟรีก็แค่ชวนเพื่อนกลับมาเล่นน่ะไงก็ได้นะครับไปลุ้นกัน ถ้าไม่ได้ก็ เสียใจด้วยรอเล่นกิจกรรมหน้าแต่ใครไม่อยากลุ้นก็แล้วแต่น้องคือต่อให้โอกาสมันน้อย แต่การที่เราได้ลุ้นก็มีโอกาสกว่าการที่เราไม่ได้ลุ้นถูกไหม เหมือนความรักอะครับน้อง คือต่อให้น้องรู้ว่าผู้หญิงคนนี้จะไม่ชอบน้อง การที่น้องเข้าไปจีบต่อให้มีโอกาส หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มันก็ยังคือโอกาส กับถ้าเกิดน้องไม่เข้าไปจีบเลยโอกาสคือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ครับต่อมาของอีกอย่างหนึ่งที่จะแจกนะครับก็คือตัวนี้เลย Saber Blade เป็น skin Machete ที่มีเอฟเฟกต์และถือในล็อบบี้ได้ด้วย นี่ชึบให้หมุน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  อ่า มีลายโครโนด้วยเห็นไหม ตัวนี้รับง่ายๆเลยแค่ล็อกอินเข้ามาในเกมห้าวันนะครับ เริ่มตั้งแต่วันที่ สิบห้า ไปจนถึงยี่สิบสามเข้าเกมห้าวันรับ skin Machete ถาวรมีดอันนี้ไปเลยจบแล้วนะครับสำหรับกิจกรรม part แรกเดี๋ยวมี part สองแจกอีกนะอันนี้แค่ part แรกนะ แต่ว่าเดี๋ยว วันพรุ่งนี้พี่จะลงคลิป เกี่ยวกับผู้ชายที่อยู่ในหน้าจอนี่แหละนะครับเรามารอดูกันดีกว่าว่า เขาจะมาทำอะไรเขาจะเป็นยังไงเขาคือใครเนาะเขามาจากไหนไปละบ๊ายบายเจอกันใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามทาง Facebook YouTube ให้ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบาย